ละครสั้น FC เรื่อง เมื่อแม่ฉันขรี้แตกต่อหน้าเพื่อนของฉัน จะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย โชยุไปดูหนังบ้านเราไหม โอเคได้เลยจ้า ฉันก็กำลังเบื่อเบื่ออยู่เลย ไม่อยากปั่นจักรยานอยู่เลยตอนเนี้ย แดดก็ร้อนร้อน ใช่แล้วโชยุ มา เดี๋ยวเข้าไปเล่นในบ้านฉันกันโชยุ ได้เลยจ้า มาแล้วค่ะคุณแม่ คุณแม่อยู่ไหนเหรอคะ เนี่ยหนูพาโชยุมาเล่นที่บ้านด้วยนะคะ แม่อยู่ในห้องนี้จ้ะลูก เดี๋ยวแม่ออกไปหาจ้า รออยู่ตรงนั้นก่อนนะจ้าลูก ค่ะคุณแม่ โอ้ยแต่งตัวจะเสร็จแล้ว มาแล้วจ้ะลูก โอ้โห คุณแม่แต่งตัวไปไหนล่ะคะเนี่ย แม่ว่าแม่จะไปตลาดจ้ะลูก แต่ไหนๆแล้วลูกก็มาเสร็จแล้วก็มาพร้อมเพื่อนด้วย เดี๋ยวแม่จะให้ลูกไปตลาดกับแม่นะจ๊ะ เสร็จแล้วก็เพื่อนลูกจ้า ได้เลยค่ะคุณแม่ จ้า เดี๋ยวแม่ขอไปเอาตังก่อนนะ เอะลูกจ๊ะ ตังตรงนี้ลูกเอาไปแล้วใช่ไหมจ๊ะ เอาไปแล้วค่ะ ได้เลยจ้ะลูก คุณแม่คะ ทำไมหนูรู้สึกว่า ชุดของหนูมันเหมือนโซฟาจังเลยล่ะคะแม่ แม่ว่าแม่ก็คิดแบบนั้นเหมือนกันจ้ะลูก เหมือนต้นไม้หน้าบ้านตัวนี้ด้วย แม่ แม่ แม่แต่งตัวเลียนแบบจักรยานเหรอคะ นู่นน่ะจักรยานของโชยุค่ะแม่ นี่ ชุดมันมาสีแบบนี้อยู่แล้วนะ แม่ไม่ได้แต่งตัวเลียนแบบอะไรทั้งนั้น ค่ะคุณแม่ จ้ะลูก เดี๋ยวเราจะไปตลาดกันจ้ะลูก ค่ะคุณแม่ จ้า ถึงตลาดแล้วจ้ะลูก เดี๋ยวแม่จอดรถก่อนนะจ๊ะ มาจ้ะลูกจ้ะ ลงมาจ้า ลิลลี่เสร็จแล้วก็โชยุจ้า ค่ะคุณแม่ เดี๋ยวเราไปหาซื้อของในตลาด ดีกว่าไหมจ้ะลูก ค่ะ แม่ หนูอยากกินน้ำแข็งใสน่ะ โอเคจ้ะลูก โอเคได้เลยจ้า ลิลลี่โชยุจ้าอยากได้อะไรเลือกซื้อของได้เลยนะจ๊ะ อ้าว หายไปไหนกันน่ะ มาแล้วค่ะคุณแม่ อยากได้อะไร หาซื้อของเลยนะจ๊ะลูก เดี๋ยวแม่จะ อันนี้ก็น่ากิน คุณลุงคะเดี๋ยวค่อยมาเอาสั่งไว้ก่อน โอเค คุณลุงคะ เอาปลาหมึกตัวนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ได้เลยครับ ขอปิ้งก่อนนะครับ เสร็จแล้วครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ โอเค ลิลลี่โชยุจ๊ะ มาจ้ะ เดี๋ยวแม่ว่าจะพาไปร้านชูชิดีกว่า เฮ้ย ลิลลี่โชยุจ๊ะ นั่งดีๆจ้ะ ค่ะคุณแม่ เดี๋ยวแม่ว่าจะเอารถไปซ่อมเสร็จแล้วก็ไปร้านชูชิเจ้าดังจ้ะลูก แม่เห็นผ่านตามาบ่อยและ แม่ก็อยากกินอยากกิน แต่ไม่ค่อยมีโอกาสได้ไป นี่แหละ ไม่เคยมีโอกาสได้ไปสิ นี่แหละ วันนี้เดี๋ยวแม่จะพาไป โอ้โห ร้านชูชิตัวนั้นใช่ไหมล่ะคะแม่ ใช่แล้วจ้ะลูก เดี๋ยวแม่ขอเอารถมาซ่อมก่อน โอเค ซ่อมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปร้านชูชินั่นกันเลยจ้า ค่ะคุณแม่ นี่ไง ถึงแล้ว เดี๋ยวจอดรถอยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน โอเค เนี่ย แม่เห็นเขาบอกว่าถ้าเราสั่งถึงราคาเท่านี้ใช่ไหมจ๊ะลูก เสร็จแล้วเราก็จะได้เมนูฟรีมาเมนูนึง น่าอร่อยมากเลยอ่ะแม่เห็นเขาไปกินมา โอ้โห แม่หนูอยากลองกินบ้างนะจ้ะลูก งั้นสั่งนี่เอาไปจ้ะลูก นี่ เห็นไหมจ้ะลูก แม่ได้เมนูเนี้ยมา อร่อยมากเลย ว้าย อร่อย แม่มันคืออะไรอ่ะ นี่จ้ะลูก เดี๋ยวแม่สั่งเมนูที่แพงที่สุดในร้านมาเลย อันเนี้ยชูชิ โอ้โห น่ากินมากเลยอ่ะ อร่อยจ้ะลูก โอ้โห แม่แบ่งหนูหน่อยสิ นี่จ้ะ โอ้โห อร่อยมากเลยค่ะแม่ ใช่แล้วจ้ะลูก อร่อย อร่อย แม่หนูอยากได้ตัวนี้อ่ะจ้ะลูก 30 นาทีผ่านไป มาถึงบ้านเราแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูหนังกันไหมจ๊ะลูก ลิลลี่เสร็จแล้วก็โชยุจ้ะ เอ้ย ตายแล้ว แม่ปวดท้อง ลูกจ๊ะ แม่ขอ โอ้ย ว้าย ตายแล้วลูก เดี๋ยวแม่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะจ๊ะลูก ลูกค่อยตามมาทีหลังจ้ะ แม่ แม่ แม่คะ แม่ แม่เป็นไรอะแม่ อะแม่เป็นไรอะโอ้ย จะลาดอยู่แล้วไม่ไหวแล้วเว้ย ผิดห้องเว้ย ไม่ใช่ อันนี้มันห้องน้ำ โอเค โอ้ย จะลาดแล้ว อ้าว เอ้ย อะไรล่ะเนี่ย ลิลลี่ บ้านเธอมีห้องน้ำไหม ว้าย ตายแล้ว มันจะลาดแล้ว โอ้ย บ้านเธอมีห้องน้ำไหมจ๊ะลิลลี่ มีสิ เดี๋ยวเราพาเข้าไป โอเค ขอบใจมาก ไม่เป็นไรจ้า ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย